เช้านี้นะครับก็มีนำเสนอในเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่ของนักรบสีน้ำเงินที่ลงพื้นที่ในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับโดยที่โกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับทางด้านของกองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา นะครับหรือว่านพค52ครับโดยทางด้านของศูนย์บรรเทาสาธารณภัยของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่52สำนักงานพัฒนาภาค5เขาได้ลงพื้นที่นะครับแล้วก็มีการปฏิบัติหน้าที่ในตำบลโพนงามตำบล ยางท่าแจ้งอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับส่วนเรื่องของสถานการณ์น้ำนะครับเขาก็มีการรายงานว่าตำบลโพนงามมีระดับน้ำเพิ่มขึ้น4เซนติเมตรนะครับขึ้นเริ่มจากวันที่ 22 ตุลาคม 2564 ถึงจุดเช็คระดับน้ำอ้างอิงที่ท่าเรือบ้านโพนงามครับและที่ตำบล ยางท่าแจ้งนะครับระดับน้ำเขาบอกว่าทรงตัวแล้วก็ผนังกั้นน้ำตัดห้วยไผ่น้ำเค็มนะครับก็มีการซ่อมแซมการชะลอน้ำได้นะครับส่วนการปฏิบัติหน้าที่หรือว่าภารกิจประจำวันที่ออกช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับเขาก็มีภารกิจที่ปฏิบัติหน้าที่กันอยู่นั่นก็คือเรื่องของภารกิจในการรับส่งนะครับประชาชนสัมภาระ สิ่งของบริจาคน้ำดื่มหญ้าอาหารสัตว์ทางเรือของบ้านโพนงามและบ้านดอนน้อยตำบลโพนงามใช้เวลาเดินเรือครับประมาณ20นาทีส่วนการมอบเรื่องของน้ำดื่มนะครับ จำนวน300ขวดนะครับผู้ฟังให้กับตัวแทนชาวบ้านอสม.และก็ผู้นำชุมชนของบ้านม่วงใหญ่บ้านดอนน้อยบ้านโพนงามครับมอบนะครับเรื่องของสุขากระดาษเคลื่อนที่จำนวน40ชุดครับให้กับ ตัวแทนชาวบ้านของอสม.และผู้นำชุมชนที่บ้านโพนงามครับส่วนภารกิจอื่นๆเขาก็มีเรื่องของการรายงานนะครับเกี่ยวกับสถานการณ์ภาพรวมระดับน้ำเพิ่มขึ้นมีสภาพของน้ำที่ค่อนข้างจะมีกลิ่นออกมาแล้วนะครับส่วนสภาพอากาศก็เขาบอกว่าเปิดแล้วก็มีแดดแล้วนะครับนี่คือภารกิจในการทำงานของทางด้านของนักรบสีน้ำเงินจากทางด้านของหน่วยบัญชาการฐานพัฒนาโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่52นั่นเองครับ
Audio Jungle.